เอาล่ะพวกเรามาถึงแล้ว
อืม
ในหมู่บ้านแห่งนี้มีแม่มดอยู่ตนหนึ่งพวกเราต้องทำให้พวกมันอ่อนแรงแต่ระวังล่ะคุณไม่ใช่ทีมแรกที่มาที่นี่และคนอื่นๆไม่สามารถรอดกลับไปได้พวกแกมีหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่แห่งนี้ โห
โอ้
เฮ้ยทุกคน
ฮะ
ฮะ
นี่เรา
ครับผม
ภารกิจในแหล่งรวมผีสิงปีศาจอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
โอ้โฮ
โอ้ภารกิจที่ผ่านๆมาเนี่ยกว่าเราจะรอดไปได้ฉันบอกเลยนะว่า มันฟุกอะรอบนี้ไม่น่ารอด
ดูดูนี่
เอาล่ะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยรีบเข้าไปตรวจสอบเดี๋ยวฉันเข้าไปตรวจสอบของในรถแป๊บนึง
ไปให้ให้เพื่อนเพื่อนมาด้วยกันดิ
ไป ไป
งั้นเดี๋ยว
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอาล่ะป่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันในเกม
ฉันช่วยขับกลับแล้วกัน
Pacify เลยดีกว่าในแบบใหม่แมปป่าไม้สยองขวัญโอ้โห
โอ้ยบรรยากาศน่ากลัวมากเลยเนี่ย
ชื่ออย่างกับหนังเกรดบี
ใช่
เขาว่าไง
เขาเขียนว่าใครก็ตามที่เข้ามาในป่าเหล่านี้จะไม่มีวันกลับออกไปได้โปรดอย่าเข้าใกล้เธอจะกักขังคุณไว้ตลอดกาล
ว่า โอ้โฮ
อ่าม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 าดูกันดีกว่าว่าภารกิจของเราในครั้งนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าฉันดูจากเอ่อปราสาทที่อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยต้องเป็นบ้านของแม่มดอย่างแน่นอนเฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
อืม
มีดอกกุหลาบด้วยอะ
ดอก
สวยนะ
ไหนดูสิ
กุหลาบอะไรมาโผล่
เนี่ย
โอ๊ย
ดูนะ
ตรงนี้วะเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
อะไร
เป็นไรเป็นไร
หนามแทงฉันเลือดไหลเลย
เฮ้ย งั้นเรา
นี่
เพื่อน
กลับไปที่รถนะ ไปเอาปฐมพยาบาล
เพื่อน เอาจริงไหมถามไหม
อย่า
เราเราจะบอกว่าดอกกุหลาบจริงๆอ่ะมันไม่ขึ้นตามต้นอย่างนี้
ฮะ
เออ
เฮ้ย
แปลก
เอา
หรือว่านี่มันคือกุหลาบศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
มากนะ เฮ้ย
มันคือกุหลาบแดงเก้าร้อย
เก้าพัน
ไว้เพื่อ
เก้าสิบเก้าดอก
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เธอ
ดอก
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าพันเก้าร้อย นี่พวกนายเลิกเล่นสักทีนะภารกิจของเรายังคงดำเนินต่อไปบ้านที่มีแต่ปีศาจแม่มดแล้วนี่มันเศษกระดาษอะไรอ่ะ
โอ้ อืม
เขาเขียนว่ากุหลาบจะช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้น
อืม
ให้ตัดเส้นผมของเธอและนำเศษหางลูกสุนัข
เฮ้ย
พร้อมกับตุ๊กตาที่สร้างด้วยกิ่งไม้และวิญญาณของเด็กๆในอดีตโยนลงไปในหม้อเวทมนต์ส่วนผสมทุกอย่างจะกลายเป็นเปลวไฟลุกโชนตุ๊กตาพร้อมแล้วและแทงมันด้วยเหล็กแหลมแม่มดจะต้องพ่ายแพ้
เด็ดหาง
เฮ้ย
อ๋อ
อุ้ย
มีหมามีเด็ก
อย่างงั้นเชียว
หมายความว่าไอตัวกุหลาบนั่นน่ะจะช่วยชีวิตเราเหมือนตอนที่พวกเราเจอปีศาจไง
ฉันไปเอาก่อนนะทุกคนเจอกัน
ไปไหนอ่ะ
อ้าว
ไปเอากุหลาบไง
อ้าว อ๋อ มันเอาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ?
มันเก็บไม่ได้เราต้องหาอุป้กรณ์ในการตัดกุหลาบก่อน
หยิบไม่ได
อ้าว ประตูต้องเปิดสิ
ประตูมันต้อนรับเรา สวัสดีครับคุณแม่มด สวัสดีครับ
แม่มด
มาคงจะ
โอ้โห
อยู่ไหมอะ?
ตอบหรอก
ในบ้านนี้มีของมากมายระเกะระกะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
พร้อมด้วยจดหมายที่เขียนไว้ว่าหลังจากเด็กคนหนึ่งหายตัวไปก็มีตุ๊กตาตัวหนึ่งงอกขึ้นมาจากรากไม้ในสุสาน แสดงว่าเราต้องตามหาสุสานก่อนทุกคนในบ้านหลัง
เฮ้ย
โอเค
นี้เนี่ยน่าจะมีพวกแบบว่าดวงวิญญาณสถิตอยู่แน่นอน
นี่สาหร่ายสาหร่าย
เฮ้ยมี
ฮะ
เฮ้ย
สาหร่ายด้วยพี่ดูดิน่ากิน
ใช่หรอฉันว่ามันดูแปลกๆอ่ะเฮ้ย
มันเก็บได้ด้วยนี่
นี่นี่คือผมของแม่มด
เป็นไรอะ? เฮ้ย
เอา
อุ้ย
เจอเหมือนกัน
เราเจอเบาะแสหนึ่งแล้วต่อ
สาหร่ายเหรอ
อืม
ไปเราให้ตัดหางสุนัข
ไอ้เพื่อนเพื่อน
เอา
มา
เอกสาร
หางตูดขอตัดหางหน่อย
บ้าเรามันทันหางกูด
พัน
<laughs>
พันหางกุดด้วยนะ
อันนี้เขียนว่าอะไร jubjang
อันนี้เขาบอกว่าคุณไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องนั่งเล่นเว้นแต่เธอจะเป็นคนพาคุณไป
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย มันเปิดเอง
อ๋อ เอาเปล่าอันนี้เราเปิด
อ้าว
โอ้
โอ้ยฉันคิดว่าบ้านมันบ้านผีสิง
<laughs>
นี่พวกนายดูที่หน้าต่างดิ เห็นไหมว่าเขาได้ปิดไม้กั้นพร้อมกับเอาตะปูแทงไว้อะเพื่อกันไม่ให้ใครออกไปแน่นอน
ทำไม
โอ้น่ากลัว
เออเนาะ
เออ
นี่มันบ้านขังเด็กชัดๆในกระดาษนี้เขียนไว้ว่า
นี่ดูรูปนี้ดูรูปนี้
ถ้าคุณทำอะไรผิดเธอจะปรากฏตัวอยู่ข้างหลังของคุณและลงโทษคุณ
เฮ้ยเพื่อนดูรูปนี่
อุ้ย
นี่ดูรูปนี้
ดิ
เฮ้ย
โหรูปนี้อย่างโหดอ่ะ
นี่มันรูปอะไรอะ ภาพนี้คือแม่มดกำลังทำอะไรกับเด็กอยู่ก็ไม่รู้อะ เหมือนกับจะเอาค้อนตอก
อืม
อุ้ยอุ้ย
ไปที่โอ๊ย เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
เก้าอี้เลื่อนได้
เสียงอะไรอ่ะ
พวกพวกนายอะเห็นอย่างที่ฉันเห็นหรือเปล่า
เห็นดิ
เสียงหน้าเสียงอะไรอ่ะ
มันคือเสียงของเก้าอี้ เฮ้ย มัน มัน เมื่อกี้ฉันเห็นจริงๆนะ มันมีเก้าอี้อันหนึ่งที่มันแบบไหลปุ๋ยๆออกมา
เฮ้ยฉันเจอ ฉันเจอกุญแจแล้ว
เฮ้ยนาย กุญแจกุญแจอยู่นี่เก็บเร็ว
เก็บเลย เก็บเลย
กุญแจประตูใหญ่
กุญแจประตูใหญ่โอเค ให้ทุกคนสำรวจก่อนว่าแถว อ้าย อ้าย
เป็นไรเป็นไร
อุ๊ย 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 พารานอมอล
อะไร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 
อุ้ย
ตู้มันเปิดเองอ่ะ
ตู้
เอาเหรอ
เองเปิดเองอะ ดูดิ ดูดิอุ๊ย
ว่า
อุ๊ย ไม่ใช่เพียงแค่ตู้นะ นี่มันมีโต๊ะก็ โอ้โห
เปิดทุกอย่างเลยเว้
วิญญาณ
โอ้โ
ย
มันสถิตอยู่ในนี้
ห เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันนี่มีมีเอกสารด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
ไหนไหน
เขาบอกว่า
มันเขียนว่าไงพี่กิต
หนูคิดว่าแม่มดน่าใช้วิญญาณของเด็กๆช่วยให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ได้
อืม ตรงนี้ก็มีเด็กเขียนไว้เหมือนกัน มีเด็กคนอื่นอีกหลายๆคนต้องดูแลซึ่งกันและกันเอง
นะ
และความหลอนของที่นี่ก็คือ
เพื่อน
มีหัวตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยอะ เนี่ยมีวิญญาณที่สถิตอยู่ในนี้
มีการ
บางทีอาจมีเครื่องมือที่สามารถช่วยให้คุณรวบรวมบางสิ่งบางอย่างได้ อะไรอะ เครื่องมือบางอย่างเหรอ ฉันว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องหาของที่เอาไว้ตัดดอกกุหลาบนั่นน่ะ
อืม
ไม่งั้นถ้าแม่มดโผล่มาตอนนี้พวกเราตายแน่
ครับ อาจจะเจออีเบลก็ได้นะ
คือ
โอ้โครงกระดูกเต็มเลย
ละ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ผมผมผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
อุ้ยนี่ไง แม่มด แม่มดเอาเด็กๆมาทิ้งไว้ตรงนี้อ่ะ
กรรไกรตัดหญ้า
เฮ้ย ฉันก็เจอแล้วเหมือนกัน นี่
อ้าว
กรรไกรตัดสวนดอกไม้ โห พื้นที่แห่งนี้ใหญ่มากเลย
เฮ้ย ฟาร์มหมาฟาร์มหมา
ฮะ
เฮ้ยมี
ฟาร์ม
เออ
หมาดำด้วย
หมา
หมาด
น่ารัก
เดี๋ยวก่อนนะ ในบันทึกเขาบอกไว้ว่า เราจะต้องตัดหางหมานั่นไง ฉันเจอแล้วหางมันดุกดิกดุกดิกอยู่
อุ้ย
ปล่อยพวกเราที
เงาใครวะเนี่ย ไม่เจอกรรไกร
พวกเราอยากออกจากดินแดนของนั่นแม่มด บักบักบู
โอ้โห
ไอ้บูบูนี่คือหมาเห่าเนี่ย
เราต้องตามหากุญแจก่อน ตรงนี้ใช้กุญแจอะไรอ่ะ
เฮ้ย
กุญแจประตูใหญ่ เมื่อกี้ใครเก็บมาปะ
ผมผมผม
พี่ไม้เปิดเลย
เปิด เปิดนะ
โอเคตรวจสอบตุ๊กตากิ่งไม้ที่งอกออกมาในสุสานด้วย
เออ
ตอนนี้เบาะแสของเรามีโอ้ยตัดหางหมานี่แน่ฉัน
เฮ้ย
อุ๊ย
ได้กรรไกรตัดหางหมามาแล้ว
เราก็อยากตัดหางอ่ะ
หางหมาก็ต้องใช้กรรไกรอะ เราต้องหากรรไกรอีก
หาก่อนนะ
นี่พวกนายเดินมาไม่ดูตาม้าตาเรือเลย นี่มันสุสานนะเฟ้ย
เฮ้ยมี
พี่
ไม่คิดจะกลัวกันบ้างเลยหรือ
ตุ๊กตาฟาง
พี่ดูสิ
ไง
มีตุ๊กตาด้วยอะ แจงเก็บแล้ว ว้าว
โอ้ยสุดยอด
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เงาเลยเงาอะไรมันขึ้นมา
ข้างหลัง ข้างหลังมีมีมีอะไรก็ไม่รู้
อะไรเหรอ?
เหมือนเป็นเงา
เงาเลยน่ะ
เฮ้ยเอ้ยมันมัน
เฮ้ยมันเดินมาเดินมาเดินมาเดินตามมาเดินตาม
อา พี่
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยมัน
วิญญาณมันหวง
แย่งตุ๊กตาไป
เฮ้ยมันกลับ
ตามาก
มันหัวตุ๊กตา
ห้ามเอาตุ๊กตาของฉันไป
โอ้ my god
พวกเรารักตุ๊กตาตัวนี้
เฮ้ยเพื่อนมานี่มานี่ตรงนี้มีริมแม่น้ำด้วยเขาเขียนอะไรไว้ก็ไม่รู้
เขาเขียนว่าทะเลสาบแห่งการชำระล้าง
ฮะ อาจจะเป็นทางหนีหรือเปล่า
ทะเลสาบชำระล้าง
ชำระล้างเอาพี่กิตล้างตัวหน่อยสิ
ตัวไม่สะอาดเหรอผลักสิผลัก
กูไม่มีสิ่งใดสามารถทำให้เปียกคืออะไรอ่ะ เราไม่เปียกอะ
อ๋อฉันว่านะเราอาจจะต้องหาของที่มันแบบปนไปด้วยมนต์ดำเอามาชำระล้างให้มันสะอาดก็ได้
โอ้
พี่ไม้ไงลงไปเลย
เผื่อว่าแม่มดอาจจะสาปใครหรือว่าทำให้ใครตายอ่ะ
ลงก่อนลงก่อน
อุ๊ย แจงเจอหมาแล้ว ตัดก่อน
เจ้าหมารีบตัดตัดหางตัดหาง
อุ้ย
เออ
ไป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 
เออ
หมาลงจากเลยที่ไหนอ่ะ
นี่มันคือ
กันไกล
บ่อน้ำของแม่มดนี่นา
เอ้ยจับหมาหน่อยจับหมาหน่อยผมจะตัดหมาหางหมา
จับยังไงอ่ะ รีบจับมัน
ไปตอนนี้เราได้กรรไกรมาครบทุกคนแล้ว
เออ ลองจาก
เราจะรีบเข้าไปในบ้านแล้วก็กลับไปที่สุสานทุกคนตัดหางหมามาครบแล้วใช่ไหม
เราได้นั่ง
ครับผม
นั่งนั่งหางหมาแล้วผมแม่มดแล้วครับ
โอเคเราเหลือแค่ตุ๊กตาตัวนั้นเท่านั้นแต่เราต้องระวังให้ดีๆนะพวกตุ๊กตาเนี่ยมันยังมีจิตวิญญาณของผีเปรตแล้วก็ผีเฮี้ยนอยู่ มา
แต่เราว่าตอนเนี้ยเรายังหาแท่นพิธีไม่เจอเลยนะ มันอยู่ตรงไหนอะ
เออฉันว่ามันน่าจะอยู่อืมสักที่หนึ่งในบ้านอะ
ต้องหาเบาะแสก่อนมั้ง ทุกคนห้องนอนเด็ก
อะไรอะ
ไหนไหนไหน
อุ้ยห้องนอนเด็กโยกใหญ่เลยโยกใหญ่เลยโอ้โยกใหญ่เลย
อุ้ย อุ้ย แม่จ๋าน้องคิดถึงแม่เหลือเกิน
เฮ้ยมีมีเงาเด็กด้วยอ่ะดูเงาดิ
โอ้เด็กๆพวกนี้น่าสงสารมากเลยอะ
เฮ้ยมีเงาเด็กบนบนเตียงด้วยดูดิ
มีเงาด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงด้วย
อ๋อใช่ อุ้ยเด็กนี่หรือเอเลี่ยนเนี่ยหัวโตมากเลย
เฮ้ยทุกคนในห้องน้ำมีกุญแจมาเอาหน่อยมาเอาหน่อย
เขาบอกว่าเด็กถูกพาไปห้องนั่งเล่นของเขาจะไม่มีวันกลับมาอีกเลย
พี่แป้งเก็บ พี่แป้งเก็บ
อืม
กุญแจ
กุญแจ
เฮ้ยเบาะแสอยู่ห้องนั่งเล่นหรือเปล่าห้องเล่นของเล่นน่ะของเด็กอ่ะ
กุญแจ
เออชั้นล่างมันมีห้องของเล่นอยู่นี่นาไอ้พวก
เออ
นี่
ผีพวกนี้มันต้องแอบบอกแม่มดแน่เลย
เฮ้ยนี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่นี่ห้องนั่งเล่นอยู่นี่
นี่ไงนี่ไงห้องนอนเด็กห้องนอนเด็ก
ฮะ
ห้องนอนเด็กห้องนอนเด็ก
ห้องห้องของเล่นห้องของเล่น
โอ้ของเล่นเต็มเลยอะ
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย พี่ <chuckles>
อะไรไอ้ไอ้ไอ้ ทำไมพี่กิตกระโดดแบบนั้นน่ะ
ผมไปยืนอยู่บนลูกบอลแล้วใครเตะกับลูกบอลก็ไม่รู้ผมก็เดี๋ยวเลย
<laughs>
นี่แจงเจอแจงเจอประตูอะไรไม่รู้มันล้มอยู่ตรงพื้นอ่ะ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ประตูที่ล้ม jubjang นี่คือประตูห้องใต้ดินเว้ย
ว้ายอุ้ยอุ้ยไม่รู้ว่าไปแล้วเออกลัว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมีฝุ่นควันเต็มไปหมดเลยเฮ้ยข้างบนข้างบนแปลกๆไหมอะ
อุ้ย
ฉันได้ยินเสียงโหยหวนของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาบอกพวกเราว่าอย่ามาที่บ้านหลังนี้
เพื่อนลงมาล่าง อืม
มีขวดยาอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเขียนว่าอะไรบ้าง
โต๊ะ ปรุงยาแน่
ยาผิดธรรมชาติ
ใช่ นี่คือยาที่กลั่นมาจากเลือดเด็กดูนี่ดิ เขาเรียกว่าเป็นยาเพิ่มความเร็วทำให้ว่องไวดุจดังสายลมไหนลองดูดิ อุ้ย
อุ้ย
ว้าวทุกคนดู
โอ้
นี่ยาอะไรยาใส ทำให้ร่างกายโปร่ง เอ้ยเรานี่ยาผิดธรรมชาติทำให้เป็นอะไรที่แตกต่างออกไปกินนะ ปึ๊บ
ลองกินดูสิ
ๆอุ้ยวิ่งอย่างไวอ่ะ
เฮ้ย พี่ไม้
มีอะไรหรือ
พี่ไม้เงยหน้าขึ้น
เงย
เฮ้ยพี่ไม้กลายเป็นผี
ทำไมกลายเป็นผี
เอ้า
ดูดิ
มันผีเหรอ
อ๋อ ยานี้อาจจะทำให้พี่ไม้กลายเป็นพวกเดียวกับมันก็ได้นะ
เฮ้ย
แล้วผีจะได้ไม่จับไงล่ะ
เรา เราเป็น spy ไงล่ะ
เราลองเดินเข้าไปดูด้านในก่อนปะรู้สึกมึนหัวยังบอกไม่ถูก
เฮ้ย มาดูนี่
อุ้ย
อะไรเออ
นี่มัน
แท่น ทีหรือเปล่าอ่ะบ่อเลือด
ใช่ใช่
โอ้ยเป็นบ่อเลือดที่ระอุไปด้วย ความร้อนแม่มดพยายามที่จะแช่ในนี้แน่นอนเลยแล้วก็ใช้เลือดของเด็กสาวบริสุทธิ์พร้อมกับมีเทวรูปของยมบาลด้วยอะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีกมนต์ดำพวกนี้เนี่ยจะถูกลบล้างได้ถ้าเกิดว่าเราทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องทุกคนตอนนี้ภารกิจของเราเนี่ยรู้แล้วนะว่าเราต้องหาตุ๊กตาไม้
อืม ครับผม
หาหางหมาแล้วก็หาผมของแม่มดเอามาชำระล้างเลือดนี้จากนั้นเราจะเอามันไปแทงไว้กับเหล็กแหลมที่เต็มไปด้วยความร้อน
อุ้ย
โอเคโอเค
งั้นตอน
ตอนนี้เรา
<laughs>
นี้เรา
ขาดอะไรอ่ะขาดตุ๊กตานี่
ตา
หาตุ๊กตาไปเอาคนละตัวมา
ใช่พวกเราทุกคนไป ไปด้วยกันเฮ้ย
ใต้ดิน
นี่แต่เราเก็บพร้อมกันไหม
อย่าเพิ่งรู้ตัวตอนนี้ได้ไหม
เออเราเราต้องเก็บพร้อมกันนะ
เออเก็บพร้อมกันเลยดีกว่า
โอเคครับ
ก่อนที่ไอ้ผีตัวนั้นมันจะวิ่งไล่พวกเราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฉันยืน
เอายัง
เดี๋ยวขอฉันหาก่อน
อ่ะผมเจอผมเจอผมเจอแล้วผมเจอ
ฉันยืนเฝ้าแล้ว
ผี
แล้วพร้อมพร้อมแล้วบอกนะ
ผีตัวไหนผีตัวไหน
อ่ะ ผมเฝ้าแล้ว
ตุ๊กตาไม้ตุ๊กตาไม้โอเคฉันเจอตุ๊กตาไม้แล้ว
นับ
หนึ่ง
สามสองหนึ่ง
โอ้
เออ
ยดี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 
เฮ้ย เฮ้ยเงาเงามันมาแล้วพวกเราวิ่งเข้าไปในบ้านแล้ว
นี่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 
เร็ว
เร็ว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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เอ้ยเอ้ย
มีเงาตามมาอยู่ไหมฉันยังไม่เห็นนะว่าเงาตามมาหรือเปล่าอะ
ไม่เห็นแต่รีบวิ่งเร็วที่สุด
เร็วอุ้ย
ไม่เห็นไม่เห็นวิ่งวิ่งวิ่ง
ไป
เสียง
วิ่งวิ่งวิ่ง
ชำระล้างเร็ว
ฝีเท้าดังมาก
ชำระล้าง
อย่าเอาของเล่นของพวกเราไป เฮ้ยเฮ้ยพวกมันกำลังตามมาพวกเรากำลังตามมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมาทำให้ทีละคนน่ะ
พี่ จุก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 ก่อน
จริงปะเนี่ย
เก็บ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 ผมค่อยเก็บ
วิ่ง โอเคโอเคเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคโอเคฉันชำระล้างแล้ว โอ้โห
จุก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 รับบ่อจุกรับบ่อ
ดวงวิญญาณสีดำดวงวิญญาณสีดำตอนนี้กำลังมา กำลังเดินมามาแล้วมันมาแล้วโอ้โหเหมือนผีเปรตเลยเอาของของพวกเราคืนมาเออ หลังจากที่เราชำระล้างไปแล้วตอนนี้ดวงวิญญาณรู้สึกว่าจะถูกปลดปล่อยนะคะ ได้มากี่ตัวทุกคน
อุ้ย พี่จะบอกว่าได้มาสองตัวเพราะเมื่อกี้มีคนเก็บของแจงไปตอนที่แจงทำเสร็จแล้วอะ
เฮ้ย
เอา
ดูเหมือนว่าแม่มดจะหมดแรงไว้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ข้างหลัง เมื่อกี้แม่มดปรากฏตัวแต่เราดันเผาก่อน
พี่ ดอกดอกดอกไม้แจงหายอ่ะ
เฮ้ย
เอ้าโดนโดนจับเปล่า
คุณโดนจับไปรู้ตัวเลย
เออ
เฮ้ยงั้นเรา
อุ้ยโชคดีนะเนี่ยที่ jubjang มีดอกไม้อะ ตอนนี้ภารกิจของเราทำไปได้แค่สองตัวเท่านั้นถึงแม้ว่าแม่มดจะอ่อนแรงแต่ถ้าเกิดว่ามันตื่นขึ้นมาแล้วก็มันจะมีแรงเยอะกว่าเดิมเป็นสองเท่าทุกคนรีบไปหา
ผมว่าเรา
เพื่อน
ดอกไม้แล้วก็หาอุปกรณ์ต่างๆก่อน
บอกก่อนเลยนะ
เราอาจจะต้องทำที
เร็วเหอะ
เพื่อนเราต้องเราต้องทำทีละคน
ทีละสองคนผมว่าทำสี่คนเนี่ย มันจะแบบหนีไอ้หุ่นฟางไม่ทัน
โอ้
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ฉันทำแล้วแล้วตุ๊กตาฉันหายใครหยิบไปอ่ะ
อ๋อ
ตุ๊กตาฉันหายเหมือนกันน่าจะโดนขโมยไป
ไม่รู้แฮะตุ๊กตาฉันว่ามันมีตุ๊กตาตัวหนึ่งอะเมื่อกี้ฉันเห็นเงามันเอาไปเลยอะ
เอ
งั้นน่าจะเป็นของฉันแหละ
อ
<chuckles>
ฉันโดนงั้น
ฉันต้องหาของใหม่หมดเลย
นายไม่รักษาตุ๊กตาของตัวเองเลย
งั้นฉันจะไปหยิบมันนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะตกใจเงาตลอดเวลา
ฉันต้องหาของใหม่
เนี่ยตุ๊กตาฉันกลับมาแล้วฉันจะมาหยิบมันนะตุ๊กตาตะกิดก็อยู่
ตอนนี้เราต้องหาดอกกุหลาบก่อน jubjang เดี๋ยวฉันจะไปตัดหางหมาแถวๆหน้าบ้านนะ
ฮะ
คุณหยิบมาฉันไปหรอกนะ
พวกเราแยกกันแป๊บหนึ่งก็ได้ปะ
บูดบูดบูด
เฮ้ยเฮ้ยหมา น้องหมาน้องหมาขอหางหน่อยว้ายอย่าเอาหางน้องไปโอ้โห
ไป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 
ยโอ้ยเอ็ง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 
เฮ้ยไฟมาไฟกระพริบ
น่าเรียบร้อย
ไหนอะขอหางด้วยมันมีหางกี่อันนะตัวหนึ่งอะ
มีหางมันฉันแน่ใจว่ามันจะงอกได้หรือเปล่านะแต่ว่าหน้าบ้านน่าจะมีเยอะ
ตัวหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกัน
jubjang มา
ทำไมอยู่ข้างล่างเหรอ
เออลงลงบ่อลงบ่อ
อุ้ยเอาอีกแล้วเอ้า
อุ้ย
เฮ้ยดอกไม้
นี่ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องนะพวกมันกำลังกรีดร้องอยู่พวกนายทำถูกต้องแล้ว
ทำไมหยิบไป
เออเผา
jubjang เป็นไงเจอไหม
หมาหมา
เฮ้ย เมื่อกี้พี่เห็นควันอะไรไม่รู้อะ
อุ้ย
เอ้ยมัน
ได้ยินเสียงไหม jubjang
โอ้
ใครกรี๊ดอะพี่ไม้เหรอ
ใช่แม่มด
ไม่รู้
เฮ้ย
อุ้ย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 
ไหนอยู่ไหนอะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วตอนนี้พวกเราได้แล้ว
ได้อะไรอ่ะ
ฉันได้หางหมามาแล้วสองจุกอะ
รีบไปรีบไปเฮ้ยมัน
เฮ้ยแม่มดมาแม่มดมาแม่มดมา
ไปไปไปปีศาจแม่มดมาแม่มดมาวิ่ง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 
หนีหนีหนี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันวิ่งไล่ตามใครไม่รู้
หนี
เฮ้ยโอ้โห
แอบ มันเอาใจอีกแล้ว
มันเอา
เอาแจงเป็น
แกไปไหนอ่ะ
แจงอยู่ไหน
เจ้าจุ๊บแจงโดนเอาดอกไม้ไปแล้วเมื่อกี้ฉันเห็นหน้ามันเต็มๆเลย
โอ้โหทำไมมันเอาแต่
ผมผม
โอ้ย
แจงอ่ะ อ่ะพี่แป้งเอานะนับนะ
โอเค หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง สามฮึบไป jubjang
มาแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วพี่เจอกันในบ้าน
ไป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 
พี่แม่มดมาระวังระวัง
ตรงไหนตรงไหน
มาเร็ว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 
อยู่ในบ้านเลยพี่รีบรีบวิ่งมาเร็ว
โอ้มันเดินมันขึ้นมันขึ้น
โอ้ยโอเคโอเคโอเคพี่กำลังมาพี่กำลังมา
แต่วิ่งมาแล้วแต่ลงมาแล้ว
กิดอยู่กับผมใช่ไหมเนี่ย
ไปไปไป โอ้โหฉันได้ยินเสียงแม่มด แม่มดอยู่ด้านล่างใต้ดินเหรอ
ไม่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 อยู่พี่ไม่อยู่แต่เผาแล้วแต่เผาแล้ว
ไม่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 
โอเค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 เซตต่อไปตามมาเลยเซตต่อไป
กำลังตาม
อ่าฉันหยิบ
หยิบเลย
ไปอยู่
แล้วนะ
จะไปหยิบเลย
หยิบแล้วไปแล้ว
มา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 ถึงเวลาการเผานี่แน่
รับ
การชำระล้างได้เริ่มต้นขึ้น ดวงวิญญาณที่อยู่ในรากไม้โอเค
กรีดร้องไปเถอะ กรีดร้องไปเถอะ
เอาลงเลยเอาลงเลย ฉันจะเสียบมันแทงเข้าไปในนี้
แล้วๆเหยียบไป
นี่นะแกจะต้องกรีดร้องว้าย
อย่านะกินยาผิด
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
กินยา
อุ้ย
กินยาแม่ง
อุ้ย
พี่
อะไรอะ
ไม้กุหลาบหาย
ผีผลัก
เท่ากับว่ามันต้องหาตัวตายตัวแทนแน่เลยพวกตุ๊กตาพวกนั้นน่ะ
หกตัว
เฮ้ยผีพี่เป็นผี
เรายังเหลือตุ๊กตาอีกประมาณเจ็ดแปดตัวเฮ้ยเฮ้ยไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยพี่ลองกินยาเป็นผีดูดิเป็นไง สวัสดีครับแม่มดผมเป็นทาสของแม่มดครับ
กินแล้วผม ผมกินเลย
นายนายเป็นไอ้นี่เหรอตัวล่อเหรอ
เราเราต้องเราต้องปลอมตัวเราต้องลองปลอมตัวดิ
นางนกต่อ
ผมเป็นทาสของแม่มดครับจะทำอะไรผมนะครับ
นางนกต่อ
แต่พี่กิตต้องไปเอากุหลาบก่อนนะ
อุ้ยปิดจะปิดประตูดิครับ
อุ้ย พี่แป้งมันปิดประตูอ่ะ
ไม่เป็นไรเรามีกุญแจ
เออเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่กับผี
โอ้ย กูตกใจหมดไอ้บ้า
กับผีกับผี
คุณก็ผีเหมือนกันแหละ
อย่างฮา
ก็ผีเหมือนกัน
เราเจอผี เอาเลยเผาเลยเผาเลย
โอ้ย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 
เฮ้ยมันแหวกมันแหวก
เฮ้ยเอา
แทงระวังระวัง ระวัง
โอ้ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ยแม่มดเอาไป
คุณฟังเอาไปนี่
แม่มดเอาเอากุหลาบผมไปเฮ้ยแม่มด
เฮ้ยมันเออ
เจออีกแล้ว
โอ้
เฮ้ยโอ้โห
เอากุหลาบผมไปเหมือนกัน
เฮ้ยแม่มดเล่นหนักแล้ว
ไม่ได้การแล้วตอนนี้พลังมัน
พี่ มันเริ่มดุแล้วนะ
แข็งแกร่งมากขึ้นมันดุมาก
ชิบหายแล้ว
ฉันต้องรีบเข้าไปข้างในก่อนไปพวกเรา โอมดวงวิญญาณของแม่มด
ปีศาจลากไม้
จงสลายหายไปพร้อมกับเลือดอันนี้นี่ได้แล้วปักเข้าไปแบบเน้นๆนี่นะ เจ็บไหมล่ะแก เฮ้ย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 วิญญาณลากไม้เผาเลยเผาเลย
เอ้ยแม่มด
มันร้องกรีดร้องดังมาก
แม่มดเอาผมไป
เอาอะไรไป
ผมเป็นผมเป็นวิญญาณข้างหลังใครเนี่ย แป้ง
เอา
นะ
ผมเป็นหนู
เอาพี่กิต
ผมเป็นหนู
พี่กิตกลายเป็นหนูวันเนี่ย
เอ้ยทำไงอะ
โถ่นายไม่มีดอกกุหลาบสินะ เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดกลายเป็นหนูแบบนี้นี่คือเวทมนต์ดำของแม่มดเราไปที่บ่อชำระล้างกันพี่กิตปะ
เออทำแล้วล้างไหม
โอเคโอเคพาพาผมไปด้วยพาผมไปด้วยอย่างกับเคโทษ
เราต้องเดินทางไปที่สุสานพี่กิต
กิ๊ดดีหวัดดี
เฮ้ยหวัดดี
เหยียบมัน
เป็นแฮมสเตอร์ซะงั้น
เอากับดักดักหนูมาดักพี่กิตหน่อยเร็วนี่ไม่ใช่เวลามาเล่นแล้วไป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 
พาเราไปหน่อยตรงไหน
เดินตรงไปเดินตรงไป
ตรงไปเหรอ
แล้วก็เลี้ยวขวา
เฮ้ย
โอมจงชำระล้างจงชำระล้าง
เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ย ตอนน้ำแทงหนู
ทุกคน
โอ้
โคตรเท่
ว้าว
ทุกคน
วู้ฮู้
ฮะ
ทุกคนมาหาเราที่ห้องเด็กหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
เราเจอแม่มดนอนอยู่อ่ะ
เอาจริงป่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เนี่ย
ดู
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไหนจะไปเหยียบเขาดิ
แม่มด
นี่แม่มดเหรอ
เก็บได้ยังเก็บได้ปะอุ้ย
เอาเก็บได้ด้วย
อ้าว
เออโอ้โอ้โอ้ยดูเหมือนว่าแม่มดจะตายไปแล้ว นี่ตอนนี้แหละพวกเราหยิบแม่มดไปแล้วกลับขึ้นรถกัน
พี่หรือว่าเราจะลองเอาแม่มดไปอาบน้ำดู
ไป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 
<laughs> อาบน้ำเหรอ
ล่าล้างเหรอ
ได้เหรอชำระล้างเนี่ยนะ
เออตัวมันสกปรกอะดูดิผิวดูผิวดิ
เออเอาไหมเผื่อเขา เผื่อเขากลายเป็นหญิงหญิงสาวจอมแก่นขึ้นมา
ฉันว่ามันไม่ไม่น่าจะได้ผลหรอกไปเถอะเรารีบเอาขึ้นไปในรถกันไปพวกเรา
ขึ้นรถ
กลับไปขึ้นรถกันดี
ครับผม
Nice. You captured the witch.
กว่าปะ เยี่ยมมากคุณจับตัวแม่มดได้งั้นลุยกันเลย
Let's go.
ผมจะรอคุณอยู่ที่นี่
ไหน โอ้
There she is.
โอ้โห
She has to be one of the strongest entities we've ever captured.
เธออยู่นั่นเธอต้อง เป็นวิญญาณร้ายที่แข็งแกร่งที่สุด เท่าที่เราเคยจับมา
We've prepared several dolls and keep her weakened.
เราเตรียมตุ๊กตาไว้หลายตัว เพื่อใช้
We are going to need a few more
ทำให้เธออ่อนแอลง
to keep the headquarters secure.
หาก ต้องการให้สำนักงานใหญ่
We'll contact you
ปลอดภัยต้องหาคน มาเพิ่มอีก
when we need you.
ไว้เราต้องการคุณเมื่อไหร่เราจะเรียกว่า
อุ้ย
เฮ้ยโหยตกใจหมดเลย
อย่างดุอ่ะ
อืม
ที่จริงตุ๊กตามีสิบสองตัว
นี่ฉันยังรู้สึกแปลกๆอยู่เลยแล้วถ้าเกิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยโดนจับตัวกันจนหมดฉากจบมันจะเป็นยังไงกันนะ
เอออยากรู้อ่ะไปลองดูไหม
น่าเป็นต้มยำหนูนะ
ต้มยำหนูเหรอวะ
มาทุกคนจะถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดไป
ไม่ no
ครั้งนี้แล้วเหรอ
โดนต้มกิน
โอ้
เอา
แล้ว
กลายเป็น
ล่ะเอาล่ะ ของทำพิธีของที่สาม แกจะทำให้ฉันสาวขึ้นว้าหุย
อ้า
ถ้าเกิดว่าเราเอาแม่มดเนี่ยไปใส่ในบ่อชำระล้างเขาอาจจะกลายเป็นคนปกติแล้วกลายเป็นคนดีก็ได้นะ
เฮ้ย
ลองดูปะล่ะ
เฮ้ย
อ้าวลงเลยไหม
โอเค มาถึงบ่อแล้วบ่อนี้เขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยโดนมนต์ดำหรือว่าโดนเล่นของเข้าไปแค่ลงไปในบ่อน้ำนี้ก็จะตายทันที
ลง อ่า
เอา
มันสกปรกมากเอาไป
กำ
อึ๊บ
ปลดปล่อย
เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย
ยังไง
ลงไปแล้วอะ
เงียบเลย เออ
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ ความชั่วร้ายในตัวฉันมันหายไปแล้ว
ว้าว
เฮ้ย
เขาปลดปล่อยวิญญาณเด็กๆได้แล้วอ่ะ
เอา
วิญญาณทุกอย่างไปสู่สุคติ
เฮ้ย
เอา
โอ้
เราเรากลับไปที่รถเถอะเราเราบอกหัวหน้าว่าเราปลดปล่อยหมดทุกอย่างแล้ว
แล้วแล้วหัวหน้าจะโอเคไหมอะ
โดนด่าแน่
อะ
ฉันว่าน่าจะโดนด่า
หัวหน้าอาจจะยิ้มยิ้มเฉยๆก็ได้นะ
One
โอ้ยไม่เอานะ
killed the witch.
นี่นี่แกฆ่าแม่มดแล้วเนี่ย
The children's spirits are released.
โอ้ยวิญญาณของเด็กๆได้ ถูกปลดปล่อยแล้วอย่างนั้นเหรอพวกเราไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นซะหน่อย
That's not
เอา
เราต้องการให้
Why
แม่มด
you throw her
มาอยู่ในกรงของเรา
Get in the van.
เอาละ งั้นพวกแกเข้ามาในรถตู้สิฉันมีของบางอย่างจะให้
อุ้ย
เฮ้ยทำอะไรละ
เฮ้ย คุณเป็นพนักงานที่แย่มาก
เฮ้ย
Really can't find good help these days.
ทุกวันนี้หาความช่วยเหลือดีๆไม่ได้ เลย
You'll have to stay here.
คุณจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะนึกออกว่าคุณทำผิดอะไรบ้าง
เอาเราเป็นแม่มดแทนเหรอ
ถูกขังไงล่ะ
เอา
ขังลืม
เอา นี่ก็หมายความว่าพวกเราเนี่ยโดนจับแทนแม่มดแล้วก็อาจจะโดนทรมานจนตายก็ได้โอ้โหเป็นฉากจบที่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่
เฮ้ย
อืม
ยอืม
ไอเดียพี่อ่ะเอามันไปเอามันไปลงบ่อทำไมอ่ะ
โอ้พี่ไม่ได้เป็นคนตั้งความคิดเลยคนที่อยากจะเอามันไปลงบ่อมีแค่
อืม
อีวาอีวา
พี่ไม้กับพี่กิตเท่านั้นแหละพวก
ผม
อ้าว
นายรับผิดชอบเลยนะ
ผมผมผมไม่เกี่ยว
อ่า
ก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับภารกิจการล่าแม่มดในครั้งนี้นะคะในเกม Pacify จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยภารกิจค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็ด่านนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าด่านก่อนๆที่พวกเราเคยเล่นนะยังไงถ้าใครชอบนะคะและอยากจะติดตามซีรีส์นี้ต่อไปอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่แป้งและเพื่อนๆต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลาลาลา